สวัสดีเพื่อนสมาชิกนะครับ ช่อง YouTube นะครับ หาอยู่หากินบ้านเฮาทุกท่านนะครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน สองห้าหกแปด นะครับครับเพื่อนสมาชิกนะครับ มาดูการเกี่ยวข้าวหอมมะลิ หนึ่งศูนย์ห้า นะครับ พื้นที่ แปด ไร่ครับพี่น้องนะครับ รถที่ใช้เกี่ยวจะเป็น Kubota ดี ซี นะครับ ดี ซี เก้าสาม จี นะครับ นะครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน สองห้าหกแปด นะครับ ครับเพื่อสมาชิกช่อง YouTube หาอยู่หากินบ้านเฮานะครับ มาดูนะครับการเกี่ยวข้าวหอมมะลิหนึ่งศูนย์ห้านะครับพื้นที่ แปดไร่นะครับรถที่ใช้เกี่ยวจะเป็นรถนะครับ Kubota ดี ซี เก้าสาม จี นะครับ จะมีทีมงานขนก็จะเป็นสามคันครับพี่น้องนะครับชุดนี้ครับนี่ จะเป็นนะครับหน่วยหนึ่งพี่น้องหน่วยหนึ่งนะครับทีมงาน เสียจอดครับพี่น้องนี่ นะครับหน่วยหนึ่งรถคันนี้จะเป็นรถคันแรกพี่น้อง ดี ซี นะครับเก้าสาม จี นะครับอีกคันหนึ่งที่ออกมาใหม่ก็ให้อีก ให้อีกทีมงานหนึ่งหน่วยที่สองพี่น้องเกี่ยว นะครับจะเป็น Kubota ดี ซี เจ็ดสิบ จี Pro ครับพี่น้องครับนะครับนี่ นะครับ ข้อดีของนะครับรถ คูโบต้าก็คือ ความคล่องตัวเลยพี่น้องครับนี่นะครับความ ความ ความคล่องตัวนะครับ แต่ว่าปัญหาของการเกี่ยว ข้าวนาปีก็คือนี่แหละพี่น้องฟางมันค่อนข้าง หนานะครับเหนียวแล้วก็กัน นะครับช่วงเช้าๆเนี่ยที่แหละพี่น้องครับนี่นะครับความชื้น โอ้ทีมงานนี่อันตรายจ้ะเนี่ย ฮะทีมงาน danger เอ้ย ทีมงานนี่หนักกว่าเว้ย โอ้แน่นอนแน่นอน นะครับ หน่วยหนึ่งพี่น้องหน่วยหนึ่งครับนี่นะครับหน่วยที่หนึ่งนะครับเราจะ เนี่ยพี่พี่น้องคือรถ นะครับอายุการใช้งานนะพี่น้องครับนี่นะครับอายุการใช้งานนะครับพอ นะครับมันเกินหาปีไปแล้วพี่น้องอายุอายุชั่วโมงทำงาน มันก็ต้องมีการซ่อมบำรุงพี่น้องโดยเฉพาะการเกี่ยวข้าวนาปี เกี่ยวข้าวนาปีฟางมันหนาฟางหนาปะ นะครับครับเอา ค่อยๆเกี่ยวเอาเขาครับ แล้วก็ช่วงเช้าๆมันไอ้มันชื้นนะนะ อ่ามันชื้นน้ำนะครับเดี๋ยวสายๆมาก็คงเนี่ยครับเนี่ย นี่พี่น้องนะครับ นะครับหอมมะลิ หนึ่งศูนย์ห้านะครับนี่หอมมะลิหนึ่งศูนย์ห้า นะครับก็ จะแบ่งส่วนหนึ่งไปตากนะครับนี่แบ่งส่วนหนึ่งไปตาก แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็นะครับ จะนำไปจำหน่ายเป็นข้าวเป็นข้าวสดครับพี่น้องนะครับเป็นราคาข้าวสดนะครับตากเอาไว้พี่น้อง นะครับพื้นที่การ นะครับการตากก็จำกัดพี่น้องนะครับเมื่อกี้เขา เขาตากข้าวเหนียวนะครับน่านห้าเก้า นะครับเขา เขาตากไว้แล้วพี่น้องนะครับนี่ นะครับเขานี่นะครับพื้นที่นาแปลงนี่แหละพี่น้องครับนี่นะครับ พื้นที่สิบไร่เขานะครับเขาปลูกข้าวเหนียวน่านห้าเก้านะครับ เกี่ยวไปเมื่อวันที่สิบห้าพย หกแปดพี่น้องครับนี่นะครับเอาไปตากเกือบอาทิตย์หนึ่งเพราะว่าเจอปัญหาเรื่อง เรื่องฝนพี่น้องนะครับ ฝนนะครับ ฝนหลงฤดูนะครับ นะครับเนี่ยเฮ็ดให้การทำงานเนี่ยมันล่าช้าไปพี่น้องครับนี่ สรุปแล้วก็คือนะครับ ใช้รถนะครับหน่วยที่สองพี่น้องนะครับ Kubota ดี ซี เจ็ดสิบ จี Pro สิบเอ็ดอุ้มเลยพี่น้องเอานะครับสิบเอ็ดอุ้มถามทีมงานเบิ้งอุ้มที่สิบเอ็ดกับบ่ค่อยเต็มบันไดแต่ว่ามันก็ห้องอยู่สั่นพี่น้องนะครับ ห้องอยู่ นะครับนี่นะครับ นำไปตากพี่น้องผมเบิ่งแล้วเนี่ยมันที่หายประมาณสิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ เพราะว่า ข้าวปีนี้มันเกี่ยวซ่าพี่น้องนะครับข้าวปีแล้วเขาเกี่ยววันที่ห้าพย หกแปดนะครับ ปีนี้นะครับข้าวเหนียวหน้าหน้าเก้า เขาเกี่ยววันที่สิบห้าเฮ็ดให้น้ำหนัก ความชื้นที่อยู่ในเม็ดข้าวมันเลยน้อยพี่น้อง เวลาเขานำไปตากเนี่ยมันก็เลยน้ำหนัก มันจะมาหายหลายพี่น้องสิบสิบห้า ผมคำนวณดูแล้วนะครับสิบห้าเปอร์เซ็นต์พี่น้องนะครับเขา นะครับข้าวสามสิบกิโลเขาเขานำไปตากจนแห้งนะครับ มันมันก็มันก็ เหลือ เหลือข้าวอยู่ยี่สิบห้ากิโลก็หายไปประมาณสิบห้าเปอร์เซ็นต์พี่น้องนะครับ ที่เขา ใส่สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ เป็น นะครับ เป็นในมาตรฐานในการรับรับซื้อข้าวแห้งเขาเขาสดเลยพี่น้องนะครับ เขาใส่สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ ถูกต้องของเขาอยู่พี่น้องครับนี่นะครับ พี่น้อง ลองเบิ้งนะครับ ให้ให้เขาแก้เหลืองดีๆ เกี่ยวแล้วก็ นะครับ เกี่ยวเสร็จแล้วก็นำ นำไปตากนะพี่น้องมันที่หายประมาณสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ข้าวร้อยโลมันที่หายไปสิบห้ากิโลครับพี่น้องนี่ผมลองเฮ็ดเบิ้งแล้วนะครับ ตัวเลขอยู่ประมาณนี้แหละพี่น้องนะครับนี่ ตัวเลขอยู่ประมาณนี้นะครับ นี่พี่น้องนะครับ ทีมงานคูโบต้า นะครับ ดี ซี นะครับ เก้าสาม จี พี่น้องครับนี่นะครับ นี่ก็เดี๋ยวพอ เกี่ยวข้าวแล้วจะได้มาตัดหญ้าได้พี่น้องครับนี่นะครับ เตรียมเตรียมทำนาปลังนะครับ เตรียมทำนาปลังนะครับ เพราะว่าน้ำก็พอมีอยู่ นะครับน้ำก็พอพอมีอยู่นะครับ จะได้สูบน้ำ นะครับปันนาบอพี่น้องครับนี่หรือว่าที่นะครับ เขาเข้ากับที่ล้อนะแปลงด้านบนเฮ็ดนะพี่น้องเดี๋ยวเดี๋ยวผมก็พิจารณาเบื้องก่อนนะครับ พี่น้องนะครับ นี่นะครับ ส่วนมากเกี่ยวบนเราพี่น้องครับนี่ นะครับ เกี่ยวหมดแล้วเขาที่เกี่ยวนี่แหละพี่น้องข้าวหอมมะลิ หนึ่งศูนย์ห้าครับนี่นะครับมะลิหนึ่งศูนย์ห้าที่เห็นเป็นหญ้าอยู่นี่คือ หญ้าใบข้าวได้พี่น้องครับนี่นี่นี่ไอตัวเวลามันเข้าไปในระบบสายพาน นะครับ ของรถเกี่ยว ครับผมเลยครับเอาเลยครับตามสบายเด้อครับไปครับ เอาเลยครับ มอไซค์อยู่ นะครับ เทียงนาครับ จะมีการซ่อมบำรุงพี่น้องครับนี่มีการซ่อมบำรุง ครับจากน้อยพี่น้องครับนี่นะครับ เพราะว่า นี่แหละพี่น้องปัญหา นะครับ ปัญหาของการ เกี่ยวข้าวนะครับ เวลามาเจอหนางานพี่น้องครับนี่ นะครับนี่อาจจะมีนี่นะพี่น้องระบบสายพานลำเลียง นะครับ สายพานลำเลียง เนี่ยพี่น้องเห็นไหมครับเหตุให้การทำงานเนี่ยมันก็เลยนี่ ไม่ได้เป็นไปตามแผน โอเคครับผม ไอ้มอไซค์จอดอยู่เถียงนาครับเอาไปเลยเอาไปครับ อยู่อยู่เถียงนาเถียงนา น้ำมันเติมไว้เรียบร้อยแล้ว ครับ ครับผม สบายสบายทีมงานนะครับนี่ นะครับ ทีมงานพี่น้องนะครับนี่ อาจจะมีการซ่อมบำรุง พี่น้องการใช้งานนะครับเนี่ย การใช้งานมันก็พอถึงระยะหนึ่งพี่น้องครับเนี่ย มันก็ต้องมีการซ่อมบำรุง บำรุง นี่พี่น้อง ครับคูโบต้า ดี ซี ครับ คูโบต้า ดี ซี เก้า สาม จี นี่พี่น้อง อายุการใช้งาน รถจากปีแล้วคันเนี่ยจากปีแล้ว รถจากปีคันเนี่ยจากปีแล้ว ห้าปี เกินปะเกินห้าปีปะ เกินนะ เต้ อันนี้รถคันแรก ดี ซี เก้า สาม จี นะครับนี่คันแรกเลยแล้วก็ นะครับคันคันคันออกมาจะเปลี่ยน ดี ซี เจ็ดสิบ จี ตั้งกันแค่ ขนาดบรรจุที่ฮะบรรจุแล้วก็แรงม้าของเครื่องนะ
แรงมากของเครื่องครับ
เต้ อันนี้มันเท่าไหร่นี่จากแรงม้านี่ เก้าสิบสามว่ะ ตัวนั้นเจ็ดสิบนะ ครับ นี่พี่น้องนะครับ เราจะถ่ายคลิป สิบเอ็ดนาทีตอนนี้พี่น้องนะสิบเอ็ดนาทีเดี๋ยวก็ ตอนลงเกี่ยวไม้จังคอยถ่ายไม้พี่น้องครับเดี๋ยวหยุดคลิปไว้ นี่นะครับ เอ้ย คนดังใน TikTok ไปนี่แม่นวะนี่รายงานตัวดิ รายงานตัวดิ ฮะ เอ้ยคนดังคนดังในโซเชียลเด้เนี่ย ใช่เอาหลอดไหมเนี่ย ฮะ เฮ้ยมันดีขึ้น
ครับผมศิษย์พ่อแร่ขอ
เอ้ยเอาอยู่ตรงนี้ท่า
ครับผม
เอ้ยเอาหลอด เอาหลอดลูกศิษย์พ่อแลนะ ชัยภูมิเป็นเพื่อนกับไผนะ
พ่อแร่ ศิษย์หลานพ่อแร่
ลูกศิษย์หลานหลานทำพ่อแลตรงนี้สโลแกนตะเบี้ยพร้อมตะเบี้ยพร้อมเป็นทหารเก่าวะเนี่ย
หารเก่า
เอาแล้ว ทหารเกณฑ์ผัดใดผัดหนึ่งผัดสอง
เอาเด็กไทยมาเด้อวันนี้
ผัดสองนะทบสองลูกอีสาน เฮ้ยเอาหลอดนี่มาแปลกวันนี้มานิ่งนะนี่ก็นิ่งนะมันเนี่ยนิ่ม เน็กไทใส่เน็กไทอ่ะ เน็กไทอ่ะ เอาแล้วเอาลืมลืมเอ้ยเอา ครับเออมาเจอ เออหนางานอันนี้เคลียร์ทางให้เดี๋ยวนะเนี่ย บอกบอกจะเคลียร์ทางเรียบร้อยแล้วเนี่ย ครับพอดีเออเอาเขาหนาเขาหนา ครับ คูโบต้า ดี ซี เก้าสาม จี พี่น้องครับนี่ ทีมงาน หน่วยเสียจอดหน่วยที่หนึ่ง นะครับทีมงานเอาหลอดพี่น้องคันนี้เอาหลอดนะครับ จะปิดคลิป นะครับสักสิบสี่สิบห้านาทีครับแล้วก็เดี๋ยว ตอนรถลงเกียวนะครับพี่น้องคอยมาถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ้งนะครับว่า นะครับคูโบต้า ดี ซี เก้าสาม จี นะครับ เขาหนึ่งอุ้มพี่น้องที่ใส่เวลาเกี่ยว จากนาทีนะครับเกี่ยวเสร็จแล้วก็เอาเอาเข่าลำเลียงขึ้นรถ นะครับขึ้นรถขนส่ง นะครับ นี่พี่น้องการทำงาน ร่วมกันคือต้องซอยกันนะพี่น้องครับนี่มันต้องมีช่างประจำ นะครับประจำหน่วยพร้อมพี่น้องครับนี่นะครับนี่ นะครับ นี่พี่น้องนะครับ ทีมงาน นี่พี่น้องนะครับ สิบสี่นาทีเดี๋ยวสักสิบห้านาทีพี่น้องเดี๋ยวมาดูข้าวน้ำกัน ข้าวเขาดู หอมมะลิหนึ่งศูนย์ห้าโอ้เหลืองคักพี่น้องไอ้นี่เหลืองเบิดสุเม็ด นี่ครับเหลืองเบิดสุเม็ดพี่น้องไอ้นี่ นะครับนี่เอาไปตากนี่ มันยุบหลายแต่พี่น้องครับนี่นะครับแบบนี้ นี่เขา นี่ครับนี่เพื่อนว่าเขาแห้งดีพี่น้องครับนี่ เขาเขาแก้เต็มที่ครับนี่นะครับ ขอบคุณพี่น้องที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์พี่น้องช่อง YouTube นะครับหาอยู่หากินบ้านเฮาพี่น้องครับนี่นะครับ กับ นะครับรถ เกี่ยวข้าวคูโบต้าครับนี่ นะครับ ดี ซี เก้าสาม จี พี่น้อง เดี๋ยวปิดคลิปสักสิบห้านาทีนะครับ จะมาถ่ายคลิปตัวใหม่พี่น้องเบิ้งนะครับเป็นช่วงลงเกี่ยวข้าว นะครับนี่พี่น้อง